มีคนบอกว่าถ้าอยากซึ้งในรสพระธรรม ให้ลองมาหาที่สงบสงบ วัดแสงธรรมวังเขาเขียว เป็นวัดสายปฏิบัติตามแนวทางครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐาน พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกบูชาคุณ แด่องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดหน้าพระธาตุเป็นวัดเก่าแก่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระธาตุแบบพื้นบ้านศิลปะลาวทรงบัวเหลี่ยม มีพระอุโบสถหลังเก่าฐานโค้งท้องสำเภา ภายในโบสถ์มีจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องราวชาดกตอนต่างๆ วัดป่าศรีโพธิญาณ มีพระพุทธศรีโพธิญาณ พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ หลังพระใหญ่มีพระพุทธรูปองค์เล็กที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ใครมาขอพรก็สมดังใจหวัง พุทธอุทยานวังน้ำเขียว ดินแดนแห่งความเชื่อความศรัทธาที่ชาวบ้านต่างขนานนามว่าคำชะโนดแห่งวังน้ำเขียว ท่ามกลางความร่มรื่นเย็นสบายของต้นคำชะโนด รวมถึงรูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่สีรุ้ง ดูมีมนต์ขลัง ใครที่เป็นสายมู สายบุญ สายเสี่ยงโชค หรืออยากจะพาร่างกายและจิตใจมาชาร์จพลังธรรมชาติ ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของคุณ แล้วพบกันนะครับ